ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 สิงหาคมนะคะ 2564 เนาะ เรายังอยู่ในหัวข้อการคูณทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ คราวที่แล้วนะคะ เราก็เรียนไปแล้วเนาะ ทุกคน ก็ทำการบ้านได้ มีหลายๆคนที่ทำมาถูกหมดเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องนี้เหมือนเดิมนะลูกนะ เพราะว่าเราจะทวนซ้ำๆย้ำๆให้เข้าใจก่อนนะถึงจะขึ้นเรื่องถัดไปนะคะ วันนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยนะคะ คราวที่แล้วนะคะครูนิดให้นักเรียนทำนะคะ ในส่วนของหน้าที่ 72 ใช่ไหมคะ 72 เนาะ หลายๆคนก็ทำแล้วนะคะ เราวันนี้เราจะขึ้นหน้าต่อไปคือหน้าที่ 73 นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการคูณจำนวนนับด้วยทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เรามาดูในข้อที่ 7 เลยนะคะ ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ก็คือ 13 นะคะ คูณกับอะไรคะลูก 7.1 นะคะ 58 เนาะ 7.158 นะคะ โอเค วิธีทำเลยนะคะจำหลักการได้ไหมคะ ที่คุณนิดสอนให้สอนเรานะคะ จริงๆแล้ววิธีการหาผลคูณทศนิยมด้วยจำนวนนับเราจะมี 2 วิธีนะคะ ก็คือวิธีแรกก็คือใช้วิธีการแปลงนะคะ แปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะ ที่มีส่วนเป็นอะไรคะ หลังจุดมี 3 ตัวส่วนจะเป็น 1,000 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 13 คูณด้วย 7,158 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ แล้วก็มาใช้หลักการคูณเศษส่วนนะคะ หลังจากเราคูณได้แล้วค่อยมาทำให้เป็นทศนิยมอีกรอบหนึ่ง คราวนี้วิธีนี้ครูนิดไม่ให้นักเรียนทำนะคะครูนิดให้นักเรียนทำวิธีที่ 2 ก็คือวิธีลัด เป็นวิธีที่ใช้ในการหาผลคูณที่ไวนะคะ ก็คือเราคูณเลยนะคะ เราไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนนะคะ ก็คือเราคูณปกตินะเป็นวิธีลัดนะ ซึ่งครูนิดจะเน้นวิธีนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่นำไปใช้ในการเรียนระดับชั้นต่อๆไป แล้วก็เป็นวิธีที่ได้คำตอบไวนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคูณนะคะก็คือ เราไม่ต้องนำจุดมาคูณนะคะ ให้เราเสมือนว่าเป็นจำนวนธรรมดาคูณกันนะคะ ดังนั้นครูนิดจะเอาจำนวน 7.158 ก็คือเป็น 7,158 นี่แหละลูก เป็นวิธีลัดในการหาผลคูณที่ไวนะคะ แล้วก็คือจุดยังไม่ต้องเอามานะคะ ไม่ต้องนำจุดมานะ ให้ถือว่าเป็นจำนวนนับธรรมดาคูณกันนะคะ จุดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้มาเติมจุดเวลานักเรียนจะตอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 7,158 คูณกับ 13 เลยนะคะ เป็นเทคนิควิธีการที่ใช้ในการหาผลคูณทศนิยมที่ไวนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครคูณเลขได้ คูณจำนวนนับธรรมดาได้ การคูณทศนิยมจะไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะว่าหลักการคูณเหมือนกันกับจำนวนนับนะคะ แค่เวลาเราคูณเสร็จแล้วนะคะ เวลาจะตอบต้องมาเติมจุดให้เขาด้วย แต่พอเวลาคูณไม่ต้องเอาจุดมานะคะ เข้าใจนะคะ นี่เป็นวิธีลัดนะคะ คราวนี้มาดูเลย แล้วก็นำ3ไปคูณ8 3คูณ8เป็น24นะคะแล้วก็ใส่4ทด2นะคะ3คูณ5เป็น15นะคะ15บวก2เป็น17นะคะใส่7ทด1 3คูณ1เป็น3บวก1เป็น4 3คูณ7เป็น21นะคะต่อไปเป็นหน้าที่ของ1เนาะแล้วก็ใส่0กันเอาไว้นะคะเรียกว่าใส่0กันลืมกันเพื่อไม่ให้เรามาเผลอใส่ตรงนี้เนาะแต่ถ้าใครคล่องแล้วไม่ต้องใส่0ตรงนี้ก็ได้นะคะแต่เราต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะเข้าใจไหมลูกอ่ะ1คูณ8เป็น8ใส่ตรงนี้นะ1คูณ5เป็น5 1คูณ1เป็น1 1คูณ7เป็น7เสร็จแล้วก็นำผลคูณทั้ง2บรรทัดมารวมกันนะคะก็คือมาบวกกันนั่นเอง4บวก0เป็น4 7บวก8เป็น15ใส่5ทด1นะคะ5บวก4เป็น9บวก1แล้วก็บวกอีกตัวทดก็เป็น10ใส่0ทด1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3นะคะ7บวก2เป็น9นะคะหลังจากเราได้ผลคูณเสร็จแล้วนะคะอย่าเพิ่งตอบนะคะนักเรียนต้องมาใส่จุดให้เขาด้วยนะคะคราวนี้เวลานักเรียนจะใส่จุดทำยังไงนะคะเราก็ย้อนกลับมาดูที่โจทย์นะคะตัวตั้งคือ13มีตำแหน่งทศนิยมไหมคะไม่มีนะคะแล้วตัวคูณมีตำแหน่งไหมคะมีก็คือมี3ตำแหน่งวิธีการดูว่ามีกี่ตำแหน่งให้ดูหลังจุดนะคะหลังจุดมี3ตัวก็คือ3ตำแหน่งแสดงว่าผลลัพธ์ข้อนี้ให้ตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะคราวนี้เราก็จะนับ นะจำนวนที่เราคูณได้จากหลังมาหน้าให้ครบ3ตัวแล้วก็ลงจุดนะคะ1 2 3แล้วก็ลงจุดไปนะคะง่ายไหมคะดังนั้นผลลัพธ์ข้อนี้นะคะก็ตอบเป็นเท่าไหร่ลูก ตอบเป็นเท่าไหร่คะ 93.054 นักเรียนมองเห็นไหมลูกตกเฟรมไหมเอ่ยเดี๋ยวขอเช็คเฟรมแป๊บหนึ่งนะคะตกเฟรมไหม ตกอยู่นะคะตกอยู่นิดนึง ยกกล้องให้หน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะโอเคนะคะอันนี้เพราะนั้นคำตอบก็คือตอบ 93.054 ง่ายไหมคะเรียนเข้าใจไหมคะสุดก็คือเวลาเราคูณนะลูกนะก็คือเราไม่ต้องจุดมาคูณ ขั้นตอนการคูณไม่ต้องจุดมานะคะให้ถือว่าเป็นจำนวนธรรมดาคูณกัน คูณปกติเหมือนจำนวนนับเลยลูกพอเราคูณเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราค่อยมาใส่จุดให้เขาภายหลังนะเวลาถ้านักเรียนเอาจุดมาเนี่ยนักเรียนก็จะพะวงกับจุดเพราะนั้นครูก็เลยให้นักเรียนเก็บจุดไว้ก่อนนะคะให้ถือว่าเป็นจำนวนนับธรรมดาคูณกันแล้วพอเราคูณเสร็จแล้วนะคะค่อยมาใส่จุดให้เขา นะคะง่ายไหมคะวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ในการหาผลลัพธ์ที่ไวนะเป็นวิธีที่2ในการหาผลคูณเศษส่วนนะวิธีแรกใช้วิธีการแปลงเศษส่วนโทษทีแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนแล้วก็ใช้หลักการคูณเศษส่วนพอเราได้คำตอบเสร็จแล้วค่อยมาทำเศษส่วนเป็นทศนิยมอันนี้คือวิธีโดยตรงนะคะแต่นี่คือวิธีลัดซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เข้าใจง่ายแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการเรียนระดับชั้นต่อๆไปได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณนิดขอเน้นวิธีนี้นะคะ เข้าใจไหมลูกได้นะคะคราวนี้มาดูข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปนะคะครูจะทำให้นักเรียนดูในข้อที่10เนาะ ข้อที่10ฉะนั้นข้อนี้ครูนี่ขออนุญาตลบนะคะ ลบเนาะ ข้อที่10ข้อที่10นะคะ5.96นะคะคูณ37เนาะ5.96คูณ37นะคะโอเคนี่เป็นการคูณทศนิยมด้วยจำนวนนับนะคะจำนวน1เป็นทศนิยมอีกจำนวน1เป็นจำนวนนับนะคะก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ตั้งคูณเลยนะคะตั้งคูณเลย เราจะพยายามทำเรื่องนี้เรื่องแบบ ยากให้เป็นเรื่องง่ายๆเนาะนักเรียนจะได้ไม่เครียดนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะเวลาคูณไม่ต้องนำจุดมาคูณนะคะให้ถือว่าเป็นจำนวนธรรมดาคูณกันนี่แหละนะคะก็จะเป็น596นะคะคูณกับ37คูณธรรมดานะคะคูณปกติเลยคราวนี้ลง คูณเลยนะคะลงมือคูณเลย7ไปคูณ6 7 6เป็น42นะใส่2ทด4นะคะ9 7เป็น63 63 64 65 66 67นะคะใส่7ทด6นะคะ7 5เป็น35 35บวกกับ6ก็เป็นเท่าไหร่คะ41นะคะ35บวก6เป็น41โอเคต่อไป3คูณ6เป็น18ทีนี้นักเรียนบางคนจะ ใส่ตัวเลขผิดหลักเนาะก็ให้ใส่0กันไว้ก่อนนะคะ3 6 18นะคะใส่8ทด1ตัวทดตัวนี้ใช้แล้วก็ขีดทิ้งได้นะคะจะได้ไม่เผลอใช้อีกเนาะ3 6 18ใส่8ทด1ทีนี้3 9เป็น27บวก1เป็น28นะคะใส่8ทด2นะคะต่อไป3 5เป็น15 15 16 17นะคะใส่ไปเลยนะคะโอเคหลังจากนั้นก็นำผลคูณทั้ง2บรรทัดมารวมกันหรือมาบวกกันนะคะ2บวก0เป็น2นะคะ7บวก8เป็น15ใส่5ทด1นะคะ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ใส่0ทด1นะคะ7บวก4เป็น11บวก1เป็น12นะคะใส่2ทด1 1บวก1เป็น2นะคะหลังจากเราคูณเสร็จแล้วนะคะอย่าเพิ่งตอบเลยนะต้องใส่จุดให้เขานะคะ เราจะใส่จุดกี่ตำแหน่งดีย้อนกลับไปดูที่โจทย์นะคะโจทย์ของเราตัวตั้งกี่ตำแหน่งคะ2ตำแหน่งใช่ไหมคะเพราะหลังจุดมี2ตัวคือ2ตำแหน่งแต่ตัวคูณมีตำแหน่งไหมคะไม่มีตำแหน่งดังนั้นผลลัพธ์ข้อนี้นะคะให้ ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งคราวนี้เวลาลงจุดนะคะให้เรานับผลคูณที่คูณได้จากหลังมาหน้าให้ครบ2ตัวแล้วลงจุดนะคะ1 2ก็ลงจุดไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก 220.52 นะคะเราก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 220.52 เป็นเลขไทยเนาะคุณพี่ขออนุญาตตอบจริงๆนักเรียนต้องตอบบรรทัดล่างนะลูกนะแต่คุณพี่กลัวนักเรียนไม่เห็นเนาะกลัวตกเฟรมนักเรียนก็มาตอบนะอันนี้เป็นบรรทัด จริงๆเราต้อง คุณนี่ขออนุญาตยกตรงนี้นะก็คือตอบ ก็คือเท่าไหร่คะ22นะคะ22จุดเท่าไหร่คะจุด052นะคะโอเคอันนี้คือนักเรียนต้องตอบบรรทัดข้างล่างนะลูกนะแต่พอดีเนื่องจากของคุณนี่ไม่พอคุณนี่ก็ยกตัวอย่างมาดูมาตอบตรงนี้นะแต่เราต้องตอบข้างล่างนะคะ เป็นไงคะง่ายไหมคะอ้าวเขียนโทษทีนะคะ200โอ้ตายละโทษทีลูกนะ220นะคะจุด52นะโทษทีลูกนะโทษที นะคะ เพลินไปหน่อยนะลูกนะคะตอบ 220.52 นะคะก็คือตอบเป็นทศนิยม2ตามแหน่งนะคะเป็นไงลูกง่ายไหมคะง่ายไหมอันนี้เป็นวิธีลัดในการหาผลคูณนะคะ บางคนบอกว่าครูนำจุดมาด้วยเลยได้ไหมจริงๆก็ได้นะคะแต่ว่าหลายๆคนจะพะวงกับจุดว่าเอ๊ะมีจุดแล้วยังไงต่อคะครูอะไรจะเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นครูก็เลยใช้วิธีการเก็บจุดเอาไว้ก่อนเลยไม่ต้องยุ่งกับจุดนะให้เสมือนว่าเป็นจำนวนธรรมดาคูณกันปกติเลยค่ะคูณเหมือนจำนวนนับธรรมดาเลยหลังจากเราคูณเสร็จแล้วนะคะค่อยมาเสียจุดให้เขาภายหลัง ก่อนจะตอบลงจุดก่อนแล้วค่อยตอบนะคะแต่เวลาคูณเหมือนจำนวนนับธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่นักเรียนเข้าใจง่ายหลังจากที่นักเรียนทำมาหลายๆข้อแล้วหรือหลายๆรุ่นที่เคยสอนนะลูกนะก็พอเน้นวิธีนี้นักเรียนเข้าใจแล้วก็ทำได้ครูก็เลยขอเน้นวิธีนี้นะคะ ขอเน้นวิธีนี้นะไม่ต้องพะวงจุดนะคะให้คูณเหมือนจำนวนธรรมดาก่อนหลังจากเราคูณได้แล้วนะคะค่อยมาใส่จุดให้เขาภายหลัง นี่คือวิธีการหาผลคูณทศนิยมนะคะเข้าใจไหมลูกง่ายไหมคะง่ายไหมง่ายเนาะโอเคนะ เมื่อวาน ที่เป็นวันอังคารนะคะคุณนี้นักเรียนดูคลิปการคูณ ทศนิยมด้วย จำนวนที่เป็นร้อยจำนวนที่เป็น10เป็นร้อยเป็นพันพอเข้าใจไหมคะพอได้ไหมคะเดี๋ยววันนี้คุณนี้จะขอ นำหลักการนั้นที่นักเรียนดูคลิปวันอังคารนะมาทำในข้อที่ เท่าไหร่คะข้อที่11นะคะแล้วก็ข้อ12นะนี่ขออนุญาตลบนะลูกนะ ขอทบทวนนิดนึง วันที่11นะคะที่ข้อที่11เนาะวันนั้นเราเรียนแล้วเนาะ 9.082 คูณกับไปลูก100เนาะ100เนี่ยถ้าเป็นการคูณด้วยร้อยด้วย10ด้วยพันตรงนี้นะคะไม่ต้องตั้งคูณเลยลูกเราใช้วิธีการเลื่อนจุดถอยหลังมาเทคนิคการเลื่อนจุดจำได้ไหมคะเราเรียนแล้วเนาะคราวที่แล้วแล้วก็คนนี้ก็ให้ดูคลิปวันอังคารจำได้นะคะร้อยเนี่ยมี0 2ตัวใช่ไหมคะฉะนั้นวิธีการเลื่อนจุดก็คือถอยมา2 ก้าวนะคะก็ถอยมา ครั้งที่1ครั้งที่2จุดก็ได้ย้ายอยู่ตรงนี้นะคะลูก ขณะนี้ก็ตอบเท่าไหร่คะ 908.2 เห็นไหมคะไวไหมคะถ้าเป็นการคูณด้วย100มี0 2ตัวใช่ไหมคะแล้วก็ถอยหลังมา2 ก้าวหรือเขาเรียกว่าเลื่อนจุดถอยหลังมานะคะครั้งที่1ครั้งที่2ฉะนั้นจุดก็ได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะก็กลายเป็น 8.2 นะคะ ต่อมาข้อ 12 นะคะ ข้อ 12 ข้อ 12 ก็คือ 1.08 คูณด้วย 1,000 ใช่ไหมคะ คูณด้วย 1,000 ถ้าคูณด้วย 1,000 เนี่ย 1,000 มี0 3 ตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวคูณมันมี 2 ตำแหน่งนะ เพื่อง่ายต่อการหาผลลัพธ์ให้นักเรียนใส่0ขึ้นมาก่อนนะคะ ให้มี 3 ตำแหน่ง นะคะ เพราะเราต้องเลื่อนจุดมา 3 ครั้ง ถอยหลังมา 3 ก้าวใช่ไหมคะ ฉะนั้นนี่มีแค่ 2 ตำแหน่งเติม0เข้ามา ให้ครบ 3 ตำแหน่งค่อยเลื่อนนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ โอเค เพราะนั้นคูณด้วย 1,000 ก็คือเลื่อนจุดถอยหลังมา 3 ก้าวหรือ 3 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ตอนนี้จุดได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ จุดถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นจุดที่ถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วไม่มีอะไรต่อท้ายจุดเลย แสดงว่าจุดนี้ก็สามารถหายไปได้ เหลือเพียงแค่ 1,080 เข้าใจไหมลูก พอจุดมาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรต่อท้ายจุดแล้วนะ จุดก็จะไม่มีค่าอะไรแล้วก็จะหายไปเลย เหลือเพียงแค่ 1,080 นี่คือวิธีเทคนิคในการหาผลคูณนะคะ พอเข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการหาผลคูณ เพื่อให้เราได้คำตอบที่ไวขึ้นนะคะ เข้าใจไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อ 10 11 10 11 11 12 ไม่ต้องทำเนาะ วันนี้เพราะฉะนั้นคุณนี่เฉลยหรือสอนนักเรียนเลยนะค่ะ อันนี้วิธีนี้นักเรียนเข้าใจอยู่นะลูกนะโอเคนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะ ให้นักเรียนทำการบ้านนะลูกนะ คราวนี้นักเรียนเปิดไปเลยนะคะ ในหน้าที่ 74 เนาะ เมื่อกี้คุณนี่เฉลยหน้าที่ 73 นะคะ เราเรียนหน้าที่ 73 ไปแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องทำเนาะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ 74 นะลูกนะ มีทั้งหมด 6 ข้อ ให้ทำทุกข้อนะคะ แต่หน้าที่ 75 ยังไม่ต้องทำนะคะ ให้ทำหน้าที่ 74 ก่อนนะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมลูก ถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรนะคะ ก็พิมพ์คำถามส่งไปถามครูในห้องเรียนก็ได้ หรือว่าจะสอบถามไลน์ส่วนตัวก็ได้นะลูกนะ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะเรียนสดกันนะ ผ่าน LINE Meeting นะ หรือบางทีก็จะเป็นวิดีโอคอลเนาะ คราวนี้พรุ่งนี้เราเปลี่ยนตารางใหม่นะลูกนะ เราใช้ตารางใหม่ ดังนั้นคณิตศาสตร์จะเป็นชั่วโมงที่ 2 นะคะ ก็คือ 9:30 ถึง 10:30 นะคะ โอเคนะคะ ถ้าวันนี้ไม่มีแล้วแล้วก็มีไว้เพียงแค่นี้นะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ